เป็นอะไรทำไมถึงทำหน้าเศร้า
ก็มีคนเอารูปเราไปลงในเพจมีคนเม้นด่าเราเต็มเลย
จริงเหรอไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหแรงมากเลยนะจ๊าด
โหไอเราก็นึกว่าใครนี่มันจะคนดังของโซเชียลนี่หว่า
จริงเหรอไหนดูดิดังแค่ไหนวะ โห คอมเมนต์โคตรแรงอ่ะไลค์โคตรเยอะคนแชร์แบบสนั่นว่ะสะใจอ่ะ
ใช่ไหม
เราไม่ขำนะสิ่งที่พวกแกทำเราไม่ตลกเลย
โอ้ก็แค่เล่นขำๆเองคนอื่นก็สนุกกันทั้งนั้นแหละ
เออจริงแกจะซีเรียสไปทำไมวะ
ถ้าเพื่อนไม่โอเคทำไมไม่ลบจะทำแบบนี้ทำไม
ไม่ลบยิ่งแชร์เยอะยิ่งดี
อืม ไปเถอะ
ไม่เป็นไรนะเธอยังมีเราอยู่ไม่ต้องสนใจคำพูดของคนพวกนั้น
เฮ้ยมันจำไม่ว่า
ก็นึกว่าใครแหม
ทำไมต้องเป็นเรา แค่รูปเดียวทำไมทุกคนต้องหัวเราะกันขนาดนี้
โอ้ จัดนี่แหละตัวตลกประจำปี
จ๊าดเธอเป็นไรหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะแบบโอ้โห
ทำไมถึงทำหน้าเครียด
หน้าก็เป๊ะด้านหลังยิ่งเป๊ะกว่าเดิมอีก
มันเหมือนโลกทั้งใบกำลังหัวเราะเราอยู่เราไม่อยากเงยหน้ามองใครแล้ว
ดูดิคอมเมนต์นี้ก็มี โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
ฟังแล้วนะจ๊ะเธอไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นยังมีคนที่รักเธออยู่ นะอย่าทำอะไรแบบนี้เลย
เราไม่ไหวแล้วทุกคนหัวเราะเรา เราอยากออกไปจากโลกนี้
ฟังเรานะทุกอย่างมันมีทางออกอย่าปล่อยให้เรื่องเลวร้ายชนะใจเราเลย
เราเสียใจนะที่เธอต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่ว่าเธอยังมีค่า ยังมีคนที่รักเธอจริงๆอยู่ เราจะไม่ปล่อยให้เธอทำร้ายตัวเองแบบนี้ เราจะช่วยเธอจัดการกับโพสต์กับคอมเมนต์เอง ลบโพสต์ของจัดเดี๋ยวนี้
ทำไมต้องลบอ่ะคนอื่นเขาก็แชร์กันไปหมดแล้วนี่
พวกเธอต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พวกเธอทำ สิ่งที่พวกเธอกำลังขำกันอย่างสนุก มันเกือบฆ่าชีวิตเพื่อนเราเกือบเพื่อนเราเกือบเอาชีวิตไปแลก รู้ไหม
เราขอโทษนะเราคิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ไงเราขอโทษจริงๆนะ
แค่คำขอโทษพวกนี้มันยังไม่พอหรอกถ้าการกระทำเธอยังเป็นแบบนี้งั้นลบโพสต์ให้เพื่อนเราได้ไหม
ตกลงเราจะลบให้เราขอโทษจริงๆนะเราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้
เราขอโทษจัดนะเราไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้เราขอโทษนะ
ขอบคุณนะที่เข้าใจเรา
การบูลลี่กันไม่ใช่เรื่องตลกนะ คนบางคนอาจจะเจ็บลึกกว่าที่เราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไร ก่อนจะโพสต์อะไร ก่อนจะทำอะไรก็คิดให้มันดีๆ ก่อนที่จะทำเข้าใจไหม
ชอบ energy ว่ะ
ยอดมาก
energy ถูกต้องมาก
ทำดี
นี่แหละที่ต้องการ
ถูกต้อง
โอ้ย
ลองสักรอบลองสักรอบ
อ้าวนี่มันคนตามตัวเถอะ
เราไม่ตลกนะสิ่งที่พวกแกทำมันไม่ขำเลย
คิมลบโพสต์ของจัดเดี๋ยวนี้
แต่มันต้องบอกว่าเราก็แชร์กันหมดแล้วนี่
สิ่งที่ เอาชีวิตเพื่อนเกือบฆ่าเพื่อนเราเพื่อนเราเกือบเอาจัดเกือบเอาชีวิตไปแลกเข้าใจไหม
เราเราเราคิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เราขอโทษนะ
ฟังเรานะทุกอย่างมันมีทางออก